สวัสดีค่ะร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าจะ มาพูดถึงเรื่องของยางนะคะ ยางของทางร้านซึ่งเป็นยางที่เราสั่งทำขึ้นมานะคะเป็นยางนอกอะนะคะขอบบางยางหนาค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ยางที่เรานำเข้ามาทีนี้ว่าก่อนหน้านี้นะคะโลโก้หรือว่าแบรนด์ยี่ห้อนะคะจะเขียนว่าสมใจเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ใช่ไหมคะในทุกๆเส้น รอบนี้นะคะมันเป็นแบบนี้ออกมานะคะ บางคนอาจจะงงถ้าเกิดว่ารุ่นใหม่ที่ใครได้ของไปนะคะจะได้เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะก็คือสมใจแล้วลงท้ายเป็นภาษาอังกฤษที่มันแปลว่าวงรีด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวว่าเป็นของปลอมนะคะเป็นของแท้ของเราเนี่ยแหละค่ะเนื่องด้วยการสื่อสารผิดพลาดนะคะกับโรงงานที่ผลิตค่ะก็เลย เป็นแบบนี้น่าจะเป็นล็อตนี้ล็อตเดียวนะคะล็อตต่อไปก็จะเป็นปกติค่ะ ชี้แจงตามนี้เผื่อบางคนซื้อไปหรือว่าได้ของไปแล้วบอกว่าเป็นของปลอมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของก๊อปอะไรทำนองเนี้ย ไม่ต้องคิดมากนะคะเป็นตัวเดียวกันค่ะแบรนด์สมใจก็คืออันนี้ส่วนอันนี้คือเป็นล็อตนี้ที่มันผิดพลาดจากการสื่อสารในเรื่องของภาษาของโรงงานที่เราสั่งทำนะคะเนี่ยค่ะมันก็เลยแต่มันก็มีชื่อคำว่าสมใจอยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสค่ะของแท้เหมือนเดิม โอเคคุณภาพเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเขาสกรีน ผิดไปแบบจากแบบที่เราสั่งเอาไว้นะคะก็ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะขอบบางยางหนาแรงดีดดีนะคะเปลือกบางค่ะ ก็จะมี13 14 15นะคะรูใน 5.5 หรือว่า6 มิลนั่นเองนะคะแล้วก็รูเล็กนะคะก็จะมี รู5 มิลหรือรู 4.5 นะคะนี่ตามนี้ อ่ะฮะ โอเค14และ15 มิลนะคะรูเล็ก2สีเราจะทำไซส์ละสีนะคะเพื่อจะได้ไม่งงค่ะ ตามนี้นะคะชี้แจงตามนี้นะคะซื้อกับทางร้านหรือซื้อกับตัวแทนของร้านนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่เอาของทางร้านไปก็ไม่ต้องกลัวปลอมนะคะของแท้เช่นกันค่ะ confirm ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ